รถแชมป์ไฟฟ้าเนี่ย ตอบโจทย์ได้เราคือ หนึ่ง ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเข้าออกในคลังได้สะดวกสบายนะครับและเข้าตามตามพื้นที่เชลฟ์หรือแหลกของเรานะครับที่ช่องแคบๆสามารถเข้าออกได้สบายเลยครับ สวัสดีครับผมสมพรแจ้งทองเป็นพนักงานจัดส่งบริษัทเจริญพันธ์โฮมมาร์ท เป็นธุรกิจเกี่ยวกับค้าวัสดุก่อสร้างทั้งหมดนะครับ ที่ผมเลือกใช้รถไฟฟ้าสามล้อแชมป์นะครับจุดประสงค์ของเรานะครับจะลดการใช้พลังงานเกี่ยวกับน้ำมันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราจะใช้รถโฟล์คลิฟต์ที่เป็นระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับคือเข้าออกเนี่ยติดพื้นที่รถใหญ่เข้าออกพื้นที่แคบไม่ได้แล้วเวลาเราไปเอาสินค้าสมมุติว่าสินค้าเป็นจำนวนสีสองถังเราต้องใช้รถน้ำมันไปมันทำให้สิ้นเปลืองพลังงานณตอนปัจจุบันนี้นะครับคือราคาน้ำมันเพิ่มขึ้น ทำให้ต้นทุนเราเพิ่มขึ้นถ้าเราเลือกใช้รถสามล้อไฟฟ้าแชมป์เนี่ยทำให้เราลดต้นทุนในการที่จะใช้น้ำมันค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยลดไปได้เยอะมากเลยครับรถแชมป์ไฟฟ้าเนี่ยตอบโจทย์ได้เราคือ หนึ่ง ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็คล่องตัวในการขนส่งในพื้นที่คลังสินค้าของเราเข้าออกในคลังได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็การใช้งานนี่คือง่ายใช้เวลาได้ไวกว่าด้วย รถสามล้อแชมป์เนี่ยกระบะเปิดได้สามด้านทำให้การโหลดของหรือการยกของขึ้นเนี่ยง่ายสะดวกสบายและการส่งของเนี่ยคือไวอีกอย่างหนึ่งครับคือประหยัดบุคลากรที่เคยต้องไปยกของต้องใช้คนเยอะสามล้อแชมป์นะครับจะมีเกียร์เดินหน้าถอยหลังเข้าออกได้สะดวกและเข้าตามตามพื้นที่เชลฟ์หรือแหลกของเรานะครับที่ช่องแคบๆสามารถเข้าออกได้สบายเลยครับ รถไฟฟ้าสามล้อแชมป์มีการ service นอกสถานที่ทำให้ผมมั่นใจเลือกใช้สามล้อแชมป์ครับฝากผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการร้านค้าทั่วไปนะครับในช่วงน้ำมันแพงทำให้ผมคิดว่ารถไฟฟ้าสามล้อแชมป์เนี่ยตอบโจทย์กิจการของท่านได้ดีมากๆเลยครับทำให้ลดต้นทุนและคงไว้การบริการอย่างรวดเร็วเหมือนเดิมครับรถไฟฟ้าแชมป์คุ้มค่าประหยัดเยี่ยม